กลยุทธ์ที่ทำให้เราชนะเกมหมากรุกตลอดเวลา เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันคืออะไร ในเชิงของ math เกมหมากรุกถือว่าเป็นเกมที่สามารถแก้ได้ ซึ่งแปลว่าเราสามารถหากลยุทธ์อะไรสักอย่างที่ถ้าเราใช้กลยุทธ์นี้ แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นแบบไม่ perfect เราจะชนะหรือไม่ก็เสมอตลอดเวลาสำหรับเกมหมากรุกเอง ตอนที่นักคณิตศาสตร์พยายามแก้เกมนี้ เขาจะเริ่มจากจุดจบของมัน เราจะเริ่มจากสถานการณ์สุดท้าย checkmate แล้วก็นับถอยหลังกลับมาว่า เราจะต้องทำยังไงสถานการณ์นั้นถึงจะเกิดขึ้น ด้วยวิธีนี้นักคณิตศาสตร์ได้คำนวณกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมของหมากรุกที่มีตัวหมากเหลือ 3-7 ตัวทั้งหมด หรือพูดอีกแบบหนึ่งว่า ถ้าเราเล่นเกมหมากรุกจนเหลือแค่ 3-7 ตัว นักคณิตศาสตร์ได้คำนวณแล้วว่าเราจะต้องเล่นยังไงถึงจะชนะ 100%แต่ว่ากลยุทธ์พวกนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่คนจะจำได้ เพราะมันใช้ที่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมด 140 เทราไบต์ และกลยุทธ์พวกนี้สำหรับแต่ละสถานการณ์มันยาวมากๆ อย่างเช่น ถ้าเรามาถึงตำแหน่งนี้เมื่อไหร่ เราสามารถชนะได้ 100%แต่ว่ามันจะใช้เวลา 546 ตา ถ้าถามว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะไปที่สถานการณ์พวกนี้ได้ ผมก็ต้องบอกว่าเรายังไม่มีกลยุทธ์ที่แน่นอน หมากรุกถือว่าเป็นเกมที่ซับซ้อนมากๆ และตอนนี้เรายังไม่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงพอที่สามารถแก้มันได้ แต่ว่านักคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่ที่ research เรื่องปัญหานี้อยู่ เชื่อว่าถ้าทั้งสองคนเล่นแบบ perfect เกมของหมากรุกจะเสมอไม่ว่าเขาจะเล่นยังไงก็ตาม